สวัสดีครับ ส่งแมคโครครับ ช่วงเย็นครับ มาดูหน้างานกันความคืบหน้า นี่ครับวันนี้ปรับเสร็จแล้วครับ ปรับเสร็จแล้ว เนี่ยช่างตั้งแบบแล้วครับพรุ่งนี้เทครับโอ้โหมัน เมื่อวันเอาแมคโครเดินทอยทรายครับไม่ไหวครับไกลเหลือเกิน นู้นครับไปเอาทรายจากนู้นมาครับแล้วเดินเลาะมานี่ครับ เลาะมานี่ <laughs> แล้วก็ไปนี่ครับโหไกลมากครับเดินอยู่3เที่ยวครับไม่ไหวครับตัวเดินร้อนจิตเลยครับ นี่ฮะเราก็จะมาขูดเก็บข้างๆเนี่ยครับ ข้างๆฮะ เก็บระดับให้มันได้ครับนี่ฮะเขาก็จะครึ่งเอ็นอย่างนี้ นี่ฮะงานไฟก่อสร้างกันอย่างเงี้ยฮะ ขูดไปเลยเก็บงานตรงนี้มันก็น่วมครับมันไม่แน่นเท่าไหร่ข้างล่างมันเปียกเยอะ ตั้งแต่ทีแรกถ้าเกิดเราจะรื้อทำใหม่หมดบดอัดใหม่หมด ก็จะเสียเวลาเขาบอกว่าไม่มีรถใหญ่วิ่งก็เดี๋ยวเขาจะเทเลย หลักๆรถใหญ่วิ่งจะวิ่งเส้นนี้ครับ นี่ฮะแต่ถ้าเกิดเส้นเมนฮะมันจะแน่นครับนี่ครับเราทำแน่นๆครับ เนี่ย เริ่มทำเสาประตูแล้วครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ นี่ครับโคโคนาโมเดลครับ มาแล้ว รถมารับ นะฮะ วีโก้น้อยมาแล้วมารับแล้ว อันนี้ฮะ ดูครับ เกียร์ ครับ นี่ฮะตรงนี้เขาจะทำแต่เขาจะปาดตรงนี้ให้ตรงนี้จะสูงครับด้านนี้จะสูงครับ slope ลงมาทางนี้ครับ slope ลงมาด้านนี้ฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เขาจะให้ slope มาทางนี้ เขาไม่ให้น้ำลงบ่อครับ นี่ผมก็เก็บงานตรงนี้ก็เก็บอยู่เลยครับวันๆไม่ทำอะไรครับ งาน รายวันก็อย่างเงี้ยครับทำไปเรื่อยครับนี่ฮะแล้วก็ ขูดเก็บงานแล้วก็จะรื้อพื้นหินคุกขึ้นมาก่อนครับ ตรงที่แรกตรงนี้หินคุกกองตรงนี้ปุ๊บเราก็ปาดหินคุกขึ้นมาก่อนครับเอาหินคุกขึ้นมาไว้ก่อน เราก็เอาแมคโครเดินย่ำก่อนครับย่ำให้แน่นก่อนจะย่ำแน่นเสร็จก็เอาหินคุกปิดครับเนี่ยฮะ เนี่ยลักษณะแบบนี้ครับการทำงานถนนก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ ก็เหมือนเราพลิกไปพลิกดินไปพลิกดินมาครับเหมือนคล้ายๆเกรดเดอร์ครับแต่เราก็ไม่ได้ใช้ถึงขนาดเกรดเดอร์ครับเราใช้แมคโครครับ นี่ฮะ นี่ครับตรงนี้ก็เนี่ยจะเป็นรอยย่ำครับ คือดินในตรงหน้าแมคโครดูซานนั่นดินมันเปียกครับด้านข้างมันเปียกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ mix ครับ คือดินที่มันเปียกเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันแห้งก็คือเราต้องขุดเขาครับพอมีแดดแล้วเขาครับเขาไปเข้ามาเข้าไปเข้ามา เข้าไปเรื่อยครับเข้าไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเกิดมันจะแห้งขึ้นมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันจะเริ่มหมาด คือไม่ต้องแห้งครับให้มันเริ่มหมาดพอหมาดปุ๊บเราเหยียบเนี่ยถ้าเกิดเหยียบประมาณนี้ครับโอเคละ เดี๋ยวนี้ผมจะ mix ครับเนี่ยกองดินกองนี้ครับหน้าแมคโครผมจะ mix ครับเดี๋ยวผมจะไป mix กองหลังแมคโครนู้น เดี๋ยววันนี้แมคโครขยับพรุ่งนี้ช่างจะมา ทำดูซานให้เสร็จนะเหลือระบบสตาร์ทกับ ระบบสตาร์ทกับ ซิงกระบอกครับ เนี่ยเราจะไป mix กองนู้นพอ mix ปุ๊บพอมีความหมาดมีความชื้นได้ที่ปุ๊บเราก็ปูเลยครับเนี่ยเราก็จะปูไปนี่แล้วก็เอาหินคุกด้านหลังครับกบลงมาครับหลังรถยังมีหินคุกอยู่ ไอ้ส่วนทรายนู้นเราก็จะปูกลับมาบ้างอีกบางส่วนก็เอาไปข้างหลังครับแล้วเอาหินคุกเข้ามาอีกครับ นี่ครับหน้างานก็ประมาณนี้ครับเวลาทำงานเงี้ยจะเกิด เป็นงานบดอัดทำถนนครับถ้าเกิดมีดินเปียกงี้ปุ๊บเรา mix ครับเราคูดครับคูด เขาไปเรื่อยครับเราเขากันไปเรื่อยครับคูดไปคูดมาคูดไปคูดมาฮะยอมเสียเวลาหน่อย เดี๋ยวมันจะแห้งไปเองครับยิ่งตักยิ่งแห้งฮะ เหมือนเราทอยดินอะไรสักอย่างที่มันเป็น สังเกตดูดินที่เราอย่างพวกทำบ่อกุ้งบ่อกุ้งอะไรเงี้ยแรกๆเราฝาดจะเป็นขี้เลนครับพอเราฝาดไป3 รอบ 4 รอบดินจะเริ่มปั้นก้อนได้แล้ว มันจะหมาดขึ้นไปเรื่อยไอ้ดินงี้เหมือนกันแล้วดินนี่ไม่ได้เละเท่าบ่อกุ้งบ่อปลาที่เราทำเนี่ยดินมันก็แค่หมาดเดี๋ยวเราขวาด เข้าไปเข้ามาก็จะแห้งเนี่ย เดี๋ยวเราเอาหินคุกเนื้อปาดไปทางหลังรถบ้างที่เหลือก็เขี่ยไปด้านนี้ เนี่ยเขี่ยไปด้านหลังนี่ก็จะสวยแล้วครับเนี่ยหน้างานก็ประมาณนี้ครับเนี่ย นี่คือใช้ไมโครทำนะครับเนี่ยใช้ไมโครทำครับ ใช้ไมโครทำมันล้วนไม่มีเทเตอร์มีอะไรครับดูหน้างานอย่างเงี้ยแต่เราทำได้อย่างนี้ถือว่าโอเคแล้วครับแต่ว่าที่เป็นเสน่ห์ของมันเลยคือเราใช้มังกี่ตรงนี้ครับ เก็บงานเก็บอะไรช่างนี่ชอบมากครับ ขูดตั้งแบบช่างบอกโอ้โหชอบชอบช่างบอกแจ๋วเลย นี่คือมนต์เสน่ห์ของมันผมก็แทบไม่ได้ใช้มังกี่ฟันนี่ฮะ slope ข้างคือถ้าเกิด slope เนี่ยผมจะเก่งมากครับถ้าเกิด slope ให้โค้งนะครับผมเก่งมากถ้าเกิด slope ให้ตรงผมก็ไม่เก่ง <laughs> นี่ ล้อเล่นล้อเล่นอันนี้ก็คือ slope มันนี่คือว่าเป็นไอได้อานิสงส์จากบ่อกุ้งครับเราทำบ่อกุ้งอยู่เราก็จะเก่งเรื่องการเข้าโค้งครับ ขับไปโค้งเข้าโค้งเก่งครับถ้าเกิดรถยนต์เข้าโค้งโอ้โหเขาจะหลุดครับ นี่ฮะเราจะเข้าโค้งนะฮะเป็นโค้งเนี่ยสวยครับ เนี่ยครับงานหน้างานก็จะประมาณนี้ครับพี่ๆเพื่อนอาจารย์ทั้งหลายก็ดูประมาณนี้งานหน้างานก็ประมาณนี้ครับการทำงานก็ประมาณนี้คืองานพวกนี้มันซับซ้อนเราต้องค่อยๆทำค่อยๆคิดฮะค่อยๆทำไปเรื่อยฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำเข้าใจเองแต่ถ้าเกิดเราทำงานดีอย่างเงี้ยเนี่ยวันทั้งวันก็ เวลาเราทำงานทำอะไรแล้วเราทำเหมือนไม่ค่อยได้งานแต่ก็ไม่มีใครมาว่าเราเพราะว่างานแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับมันก็ต้องค่อย เข้าไปเข้ามา ทำไปเรื่อย คือเป็นงานจุกจิกงานก่อสร้างเป็นงานจุกจิกครับมันไม่ใช่แบบเป็นงานที่ งานพวกนี้ไม่ได้ต้องการปริมาณแต่ เขาเรียกว่าต้องการความละเอียดฮะงานพวกงานก่อสร้างจะละเอียดแต่อันนี้คืองานถนนจะละเอียดหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นงานอย่างอื่นงานเปิดพื้นฐานเปิดพื้นอะไรไอ้นั้นมันก็อีกอย่างหนึ่งครับเขาว่าไปจะช็อตไปอันนี้ผมคือมาถ่ายให้ดูคร่าวๆหน้างานแต่ละวันของผมเนี่ย ผมสูน้อยผม โอ้โหวันนี้แย่ครับเดินเอากองทรายอย่างนู้นครับไปเทนู่น ทีละตักทีละตักแย่เลยครับตัวเดินร้อนจิตเลยครับ แต่เราก็ต้องทำครับพอดีก็ไม่ไหวครับพอดีเขาเอากระบะไปช่วยทอยก็โอเค โอเคนะครับ วันนี้ อันนี้ครับถ่ายให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลุไปทางดูซานครับ ดูฮะเราจะทำทะลุไปถึงนู่นเลยครับไกลๆนู่นเลย เห็นไหมเอ่ยดูฮะจะมีเสาปูนอยู่ด้านหลังนู่นเลยครับ หลังดูซานเลยครับ งานเราทำไปถึงนู่น โอเคนะครับ สวัสดีครับผม